กูอยู่ไหน กูมาอยู่ดีได้ไง จับกูมาโยนไว้ตรงไหนอีกแล้ว ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Jokerus Gaming กับนครล่มสลาย เราก็อยู่กับ Dying Light Part สิบสี่จุดห้า ไม่ก็สิบห้าสักอัน ขึ้นอยู่กับว่าเราจะหาไอ้สองพนอนนั่นเจอไหม ถ้าเจอก็คงจะเป็น สิบสี่จุดห้า แต่ถ้าไม่เจอ เราจะทำภารกิจหลักแล้วไปที่ part สิบห้า เลย <laughs> ไป ไปตามหาพวกมันก่อน ก็ละ อ่า เริ่มจากตรงไหนดีเนาะ ไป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 ปุ๊บ เว้ย อืม พลาสติก
Hey, it's Crane, right?
เฮ้ย เคนใช่ไหม
Want some valuable info?
อยากได้ ข้อมูลดีๆหรือ เปล่า
What are you talking about?
หมายถึงข้อมูลอะไรเหรอ
I'm a civil engineer.
ฟังนะผมเป็นวิศวกรโยธา ผมทำงานกับบริษัทในเขตเมืองโบราณ
In the old town. I guess
อ้อ ตอนนี้คงอันนั้น
we spend a lot of time on
แล้วรู้ไหมว่าวันวันเราใช้เวลาไปกับอะไร
the sewers.
That sounds
ก็น่าดูตื่นเต้นดีอะ
thrilling.
Hey now, there's no need to be sarcastic.
เฮ้นี่ไม่ใช่เวลาจะมาพูดจาประชดนะ ระบบท่อระบาย
Sewer system is a thing of beauty,
น้ำของฮารานเป็นสิ่งที่สวยงามนะ
if you've got the right eye for it anyway.
ถ้านายดูออก
You know who should
และรู้ไหมว่าใครออก ควรจะมองมันให้ ออกนายไงล่ะ
If you got a point, now would be a good time to get to it.
คือว่าไง คุณอยากจะพูดว่าผมต้องรู้เรื่องพวกนี้เหรอ
Huh?
คุณหงิดซะแล้วเหรอเราไม่ไหวที่จะออกไปล่าซอมบี้แล้วสินะ
Wait to go out there and kill some zombies, huh? They go everywhere under the city.
ท่อใต้ดินพวกนี้แผ่
You name the location, we have a sewer running about five or ten meters below the surface.
สาขา ออกไปทั่ว เมือง นาย อยากไปที่ไหนเราก็มีเส้นทางทั้งหมดแหละเห็นไหมเราสามารถนำเส้นทางเหล่านี้มาต่อกัน
See, we're able to tie them into a system caverns.
เพื่อสร้างอุโมงค์ สำหรับ
They sound like
ไปไหนมาไหนก็ได้
right?
มีเส้นทางเตรียมไว้เยอะแยะ
They spread right?
ยังไงก็ไม่เสียเวลาจริงไหมเส้นทางพวกนี้กระจายตัวไปทั่ว
Every direction.
และส่วนใหญ่ก็มีขนาดใหญ่กว่าทางท่อระบายน้ำมาตรฐานด้วย
Much larger than standard sewer lines, too.
ทำให้การเดินทางเป็นเรื่องง่ายที่รวดเร็ว
They sound like a great place for zombies to congregate too.
แต่ฟังดูแล้วเหมือนเป็นแหล่งซอมบี้เลย
No system is perfect.
ก็ไม่มีระบบ ไหนที่สมบูรณ์แบบหรอกนะ ขอบคุณครับ ข้อมูลที่ไม่ได้ช่วยอะไรผมเลยครับโอเค เราได้ข้อสรุปมาแล้วว่า part นี้จะเป็น part ที่สิบห้า ไอมาอีก เอาละ เนื่องจากฉันหาเจ้าสองพนอนนั้นไม่เจอ เราก็จะไปทำภารกิจหลักต่อเลยแล้วกัน ฉันอยากได้สลิงก่อนนะ แต่ช่างหัวมันเถอะ เดี๋ยวก็ไม่ได้อัพทักษะแถวนู้นเอาแล้วกันเนาะ มั้ง พักพักพักแป๊บ อ่า ไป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  มันจะไปถึงจริงใช่ปะโอเค เขาถอนคำพูด <laughs> สรุป part นี้ก็ยังคงเป็น part ที่ สิบสี่จุดสี่ สิบสี่จุดห้า เออ หรือไม่เราก็อาจจะทิ้งทุกอย่างไว้ณตอนนี้สักพักหนึ่งขอไปฟาร์ม <laughs> เวลไม่ถึง โอเคปรับประกันพิจารณาจริงๆด้วย ไปไปรับภารกิจอื่นเถอะพวกแกขึ้นมาไม่ได้หรอกพวกแกขึ้นมาไม่ได้หรอก รับภารกิจคนนี้ก่อนก็แล้วกัน
Hey, you want to try calming down long enough to tell me what's wrong?
อันนายอยากที่จะลองใจเย็นๆให้อะไร ไหม
Yeah, sure.
ได้สิแหง อยู่แล้ว
Let's try that.
เรามาลองดู การการใจเย็นลงได้ผล
Calming down will work.
การ ใจเย็นลงจะแก้ปัญหาทุกอย่างได้
Calming down will solve everything.
Oh.
เออไม่ ไม่การเดินไป
No, walking away from you will solve everything.
จากนายน่าจะแก้ปัญหาทุกอย่างดีกว่า
Okay, okay, hang on.
โอเคโอเคเราก่อน ก่อนฉันใจเย็นแล้วฉันใจเย็นแล้วฉันใจแล้วพวก
I'm chill. I'm chill, bro. So, I make these flares for Rais, right?
ก็คือ ฉันทำพลุพวกนี้ให้ไลท์
Wait, flares, like, like signal flares?
พลุสัญญาณเหรอ
No, no, U V flares.
ไม่ไม่ไม่ ยูวี พลุพ
Like flares that the night things can't stand because they put out this
ลุแบบ พลุที่ เจ้าของเจ้าพวก กลางคืนนั้นไม่สามารถทน ได้เพราะ
U V, which stands for ultraviolet, which is like kind of a science thing.
พวกมันปล่อยเจ้า ยู วี นี้ออกมา ซึ่งย่อมาจาก อัลตราไวโอเลตซึ่ง เป็นประเภท ของทางวิทยาศาสตร์
I got it. U V flares. Continue.
ตกลงพลุ ยู วี
There is no continue.
ไม่มี
My zinc is contaminated with fluorine.
ต่อไปแล้ว สังกะสีของฉันปนเปื้อนด้วยฟลูออไร
It's useless.
น
Also, I'm out of turpentine, which isn't that
และน้ำมันมา เอ่อ น้ำมันสดของฉันก็หมดแล้ว ซึ่งไม่
Everything's hard to find right now.
ได้หา ยากมาก ยกเว้น ว่า
So when Rais's people come for their merchandise...
ดังนั้นเมื่อมีคนไลฟ์เอามาของพวกมันมา
Oh,
อ๋อ เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่คนเดียวแล้วเหรอ
is he using people now? I thought he only used hired psychopathic gorillas.
ฉันคิดว่ามันใช้ กอริลลาโรคจิต
What do you need to make these things?
นายต้องการอะไรเพื่อทำพวกนี้
Just zinc and turpentine, bro.
แค่สังกะสีกับ น้ำมันสน พวกที่เหลือฉันมี
I got the rest. Worst part is everything I need is in the train yard warehouses.
ส่วนที่แย่ ที่สุดคือทุกอย่างที่ฉันต้องอยู่ใน โกดังลาน รถไฟแต่ผู้
A guy like me isn't going to last ten seconds out there.
ชายอย่างฉันอยู่เนี่ยไม่รอดสิบนาทีวิแน่ๆฉัน
Well, I'm surprised a guy like you's lasted that long in here.
ประหลาดใจที่ชายอย่างนายรอดมาได้นานขนาดนี้
Oh, that's very funny.
โอ้ นั่นตลก มาก ฮ่าฮ่าฮ่าตลก
Ha ha!
มาก ตลกมากๆ
Man.
พวก
Maybe I'll get your supplies, but if I do,
บางทีฉันอาจจะไปเอาเสบียงของ นายแต่ถ้าฉันทำได้
whatever you can make out of them, I take half.
ทุกอย่างที่นายสามารถทำอะ
No way!
ครึ่งหนึ่งเลย
You're freaking nuts, bro!
ไม่มีทาง นายบ้าไปแล้ว
Look, you can give me half of something, or you can keep a hundred percent of nothing.
สามารถให้ครึ่งหนึ่งกับฉัน ห รือว่านายเก็บไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอะไร
Half it is. It seems fair.
ครึ่งหนึ่งก็ได้ ก็ได้ฟังดูยุติธรรมดี กูก็โชคทรัพย์เขาอยู่แล้ว หาอุโมงค์ มา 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 ไหนวะ ฮะ อ๋อ นักวางเพลิงเจอแล้ว อ๋อ โกดังอันนี้นี่เอง ทำภารกิจนี้เพื่ออัพเวลเพื่อสำหรับสารภารกิจต่อไป มาจังเลยรำคาญ โอ้ย กูก็อยู่กับมันเป็นเพื่อนเล่นเลย อันนู้นใช่ปะ แดงๆนะ ควันแดงๆนะ ทำไมมีควันแดงวะ พอบ อ๋อ เกาะได้แล้ว มันทำอะไรอ่ะ อู้ตาย แป๊บ ลืมรีโหลด เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยว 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 ใครมาจากด้านหลัง ลืมไปมันไม่ใช่ซอมบี้มันก็ปีนได้เหมือนกันนี่หว่า เออ พอดีไม่ถนัดนิดนึงเพราะเนื่องจากมันเป็นคีย์บอร์ดเอ้ยไม่ใช่เป็นจอยไม่ใช่คีย์บอร์ด กับเมาส์ ไอ้ตายยากจัง อออกไปจากควันแดงนี่ก่อน ไม่มีใครปีนขึ้นมาบนนี้ แต่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ โอเค โอเคโอเคโอเคน่าจะหมดแล้วมั้ง ตกใจ โอเคหาสังกะสี เปิดกัน เปิดพวกนี้กัน ว้าว ไม่มีอะไรแล้วเนาะ เออเสียวมันอยู่ในนี้จังเลย เบนซิน โอเค มีใครจำไหม โอ้ยขึ้นสักทีสิ สังกะสี อันนี้เปิด ไม่มีใครเนาะไม่มีใครลอดห้องมาเนาะ ไม่ต้องรอดแหละดีแล้ว อึ๊บ แน่น แน่นซอมไหม โอเค น้ำมันสนอยู่อีกห้องนึง ทางเข้าอยู่ไหนวะ ก็คือต้องขึ้นไปข้างบนนะนะ โอเคต้องขึ้นไปข้างบนวะ โอเค หาทางขึ้นก่อน มันกลับไงวะเนี่ย ปิดเลยได้ไหม อ่าทางเข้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 าจำได้ว่าทางเข้าอยู่ทางนี้ นะเสียงจากใคร พี่แกบอกแล้วศพมันขยับได้ แล้วศพพี่ขยับได้ไหมครับ ขยับไม่ได้โอเคโอเค หมดยัง อ่า ไม่เหลือใครอยู่แล้วเพราะ ฉันใส่หัวไปหมดแล้ว มา น่าไม่น่าจะมีใครอีกแล้ว แม้แต่ของที่ฟาร์มไว้มันยังไม่มีเลย นั่นไง โดดเด่นซะขนาดนั้นใช่ใช่ไหม ทางออกทางนี้เหรอ เดี๋ยว โอ้โล่งโจ้ง ไม่น่าเร็วไปทางออก แค่ของให้ฟาร์ม อีกหนึ่งจุด เปิดไม่ได้ เออเออโอเค ต้องออกทางเดิม ออกได้ใช่ไหม มาจากไหนวะเนี่ย ไปดีกว่า ไม่อยู่รอหรอกจ้า
Please, untie me! Don't! They told us not to move or speak.
โอเค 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 มาช่วยละอ่ะอ่ะ
They started beating us.
แล้วน้ำมันก็อยู่ข้าง safe zone อ่ะ <laughs> อ้าว ของมาส่งแล้วเพื่อน
You got them?
ได้ได้ไ ด้พวกมันมาแล้วเหรอ
You got them?
ได้ได้พวกมันมาแล้วนะเนี่ยโอ้ใช่
Let me see. Oh, yes.
โอ้ใช่ใช่ใช่นี่มันเจ๋งมากเลย
Oh, yes. This is
ซาฮิ
awesome.
ดมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้ว
Zaid gets to live.
เย้
This looks like the beginning of a
นี่ดูเหมือนจุดเริ่ม ต้นของชีวิต
We're not
beautiful...
เราไม่ใช่เพื่อนกัน
friends.
No, of course.
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่นะฉันฉันพลาดเอง
My mistake. Uh, associates.
Not even that.
ไม่ไม่แม้แต่
Just tell me how you make them and I'll be on my way.
อันนั้น แต่บอก ว่าได้ได้ได้โอเคโอเค
Right. Okie dokie. Got it.
ตกลงไม่ต้อง พูดอะไรอีกเข้าใจแล้ว ข้อตกลงเสร็จสิ้น
Shut up, Zaid.
อุปานาซาฮิ
Yes, sir.
ครับครับท่าน ส่งกล่องบรรเทาภัยวิบัติไปฝ่ายพลาธิการโอ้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 โอเคหาอุปกรณ์ในหาอุโมงค์ที่นำทางอ๋ออ๋อภารกิจเดิมกูอย่าไปไม่ได้ไง เอ๊ะไปภารกิจของอนุนบ้างดีกว่าเพราะต้องไปหาพลาธิการ
What are you doing out here?
ผมช่วยมือไอ้หนอน
What the hell happened to that building? Thank you. We really needed these supplies.
ขอบคุณต่อการเสบียงพวกนี้จริงๆโอเคเรามาดูเฟซบันนี้ดีกว่า
People are counting on you to help them out.
ก่อนจะช่วยพวก เขาขอร้องละอย่า
Please, don't just stand around.
แค่ยืนเฉยทำอะไรสักอย่าง
Do something.
กาแฟยังมีอยู่ปะวะ เฮ้ย มีตั้งสามอัน อ่านก่อนนะ เก็บรวบรวมกาแฟให้กับสโมสรนักดื่มกาแฟ ทุกคนโปรดฟังเราต้องการกาแฟ โอเคโอเค
I saw the whole building going down.
คุณหยิบกาแฟ
What was that?
อ่า หากาแฟให้ทอยกาในบราและร้านค้า โอ้ ต้องการยี่สิบอันเลยว่ะ เราก็ต้องมูฟไปหาร้านค้านู่นนี่นั่นแล้วกัน โอ้เยอะไปไหนวะ แล้วฉันจะรู้ไหมไหนคือร้านค้าบ้างวะเนี่ย กูขายไปซะเยอะเลย ตามหากาแฟแป๊บ ตรงไหนเป็นคาเฟ่บ้างวะ ขอบคุณสำหรับกาแฟครับ พอภารกิจหากาแฟก็ให้กาแฟกูมาเต็มๆเลยเนาะ ก็ดี วันนี้กูต้องการของในร้านนี้ว่ะ โอ้โห ร้านนี้อย่างจุก เปิดทำไม อ่ะ ร้านตรงไหนจะมีเยอะเท่านี้ไหมครับ นั่นใช่ร้านอาหารปะวะ เคบับ เอา สวัสดีเพื่อน อย่ายิงอย่ายิงยิงผมเป็นคนดีครับ โอเคไหมโอเคโอเคเออเออ
Well, that's not a good guy uniform you're wearing.
ชุดนายที่ ใส่มันไม่ใช่คนดีเท่าไหร่
Uh, I can explain.
ผมอธิบายได้ครับ ผมชื่ออาเมด
Ahmed,
เมื่อสองเดือน ก่อน ผมทำผิดพลาดครั้งใหญ่
and two months ago, I made a huge mistake.
ผมไปเข้าร่วมกับกลุ่มของ ไลท์ผมรู้ว่ามันโง่มากแต่ผมทำ
I joined Rais's group. I know it was stupid,
อะไรได้ แต่ ผมจะทำอะไรได้ล่ะ
but what else could I do?
คน
People said he was grabbing all the antizin,
บอกว่า เขาเก็บแอนเตอร์ซินเอา ไว้ผมก็เลยคิดว่านั่นเป็น
so I figured it was smart.
Oh, but now you've changed your mind?
แต่ตอนนี้นายก็เปลี่ยนใจแล้วผมรู้ไหมว่าพวกเขาเป็นแบบ
Do you know what they're like? They're maniacs.
ไหนอ่ะพวกเขา บ้าพวกเขาฆ่าฟันคนเป็นกีฬา
They hack up people for sport.
ผมไม่ใช่แบบนั้น
I'm not like that.
ผมต้องหนีออก มา
I had to get away. But Rais
แต่ไลท์ไม่ค่อยพอใจ
doesn't take well to people leaving.
พวกที่หนีเท่าไหร่ คนของเขายิงผม
His crew shoot at me on sight.
ทันที ทันที่เห็น ผมอยากร่วมกับกลุ่มของ แบ็คเคนแต่
I want to join Brecken's group,
พวกเขายิงผมเหมือนกัน
but they shoot at me too.
ถ้าอย่างนั้นนายก็ อยากให้ฉัน
So, you want me to help you get to the tower?
ช่วยพานายไปตึกสูง
I don't have anything to pay you with,
ผมไม่มี อะไรจะจ่ายให้
but I know some supply stashes Rais's guys keep in the city.
คุณ แต่ผม รู้จัก ที่เก็บทะเบียนที่คุณ
They would be on the way.
คุณของแล้วเก็บไว้อะโอเคโอเคแป๊บนึงขอขอหาของก่อน อ่าขอบคุณกาแฟ ฮาวา เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เขาไม่ใช่ชงกาแฟแต่เขาไม่มีกาแฟอีเดือนเน่า กาแฟเขาน้อยเนอะ ไม่เหมือนร้านนู้นเลยกาแฟเต็มไปหมดเลยไป
All right,
ก็ได้ ฉันจะพานายไป
I'll get you there.
Did you know when you joined Rais's group,
คุณรู้ไหมว่าตอน ที่คุณเข้าร่วม กับกลุ่มของไลฟ์พวกเขาให้คุณกินลูกตามนุษย์
they make you eat a pair of human eyeballs?
ไม่
Wow, and you didn't think that was a bad sign?
แล้วคุณ ไม่คิดว่านั่น เป็นสัญญาณเตือนเหรอ
I, I was
ผมก็รู้สึกแต่ผมอยากเข้าร่วมกับพวกเขา
troubled,
ได้
but I wanted to fit in, you know?
โอเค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 ไปไปไป นายปีนได้ไหมนายก็เป็นอันนี้นะ นายปีนได้ไหม เอาอุ้ยไปอะไรเนี่ย โอ้ โอ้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 แป๊บนึง โอ้ แป๊บนึงเขาไปช่วยเขาก่อน เฮ้ยอย่ารีบสิโว้ย
Ah, they've already cleaned this place out.
อ่ะ พวกเขาทำความสะอาดที่นี่แล้วแต่ผมรู้ว่าที่
But I know one they don't know about.
จากที่นี้เขาไม่รู้
Look, let's get moving.
เราไปกันเถอะ
You leave me no choice!
ว้าน่ารำคาญใช่ไหม ดูกระสุน เร็วหน่อยกระสุนโอ้ไม่ต้องอ้อมก็ได้เอาจริงไปเลย กลับไปหาแบ็คเคนเถอะไม่ต้องมาอ้อมหรอก
It's an ambush!
นี่เหลืออีกคนเหรอ อ๋ออยู่นี่ อ้าว เสร็จแล้วไปหาแบ็คเคนเลย มึงอ้อมทำไม <laughs> อ้อมทำไม กระสุนยิ่งเหลือน้อยอยู่
Everything is still here. Get me to the tower, and I'll give you your share.
Let's go.
โอเค อ๋อ มันอ้อมหลังโว้ย
You soften him up. I'll finish him off.
โอ้โห
Get them! I will chop you down!
หมดแล้วไป จะถึงแบ็คเคนแล้ว กระสุนก็จะหมดแล้ว อันหนึ่ง เลือกกูหมดตอนไหนวะเนี่ย ถึงแล้ว อ้าว
You must beware of its
มันมาจากไหนวะ
Them is not going to work.
ตอนนี้เขาไม่เคลียร์มันเหรอ โอ้แป๊บหนึ่ง ไอ้กระเพาะคาก เออ เขาไปถึงแบ็คเคนแล้ว เฮ้ยฉันไม่ต้องอะไรแล้วมั้ง
I never would have made it without you.
ผม คงทำไม่ได้ถ้าไม่มีคุณ
Do yourself a favor
ดูแลตัวเอง หน่อยแล้วก็ไปซื้อเส้นเสื้อผ้าเปลี่ยนซะ
and change of clothes.
That will be my first purchase.
นั่นจะ เป็นการซื้อของอย่างแรกของผมเลยล่ะ
Here's your card.
The next time you have to eat eyeballs to get into a club,
และ ครั้งหน้าถ้าต้องการลูกตา <laughs> กินลูกตา เข้าไปในคลับไปหา
a different club.
อ้าว เอาคนมาเพิ่มแล้วแบ็คเคน โอเค พอเนี่ยแบบไม่มีอะไรเลยแล้วครับ อ่าเอาไปซื้อนี่ก่อนกระสุน เรามีช็อปให้ซื้อตั้งสองที่ จริงๆไปฟาร์มก็ได้นะทีมีให้อัปเกรดปืนปะวะ โอเค อ่ะส่งคนเสร็จแล้วไปหาของต่อ เอ้ปืนใหม่ เดี๋ยวกระสุน <laughs> แป๊บนึงนะ reload แล้วไปหาซื้อแป๊บ ลืมซื้อกระสุนเพิ่ม อันนี้ปืนอะไรวะเนี่ย <laughs> มีค่ะที่ ทุกคนโปรดฟัง เราต้องการกาแฟ อย่างที่คุณทราบมี ชาอยู่แถวนี้มากพอที่จะจมเรือ มันทุกเครื่องบินได้เลย มันเป็นมันอาจจะเป็นแมลงวันตายด้วย คนต่อไปที่แนะนำว่าชาสามารถทดแทนกาแฟหนึ่งถ้วยที่ ไป <laughs> ที่ใช้ได้จะต้องเจอดี มีกาแฟอยู่ข้างนอกนั่น ให้ตายสิ เราแค่ต้องหามันนำมาให้เราทากะคอยกล้า ถ้าคุณได้รับรางวัล อ่า อะไรสมาพันธ์สโมสรนักดื่มกาแฟ แต่ต้องพึ่งคุณแล้ว <laughs> เฮ้ยแก มันไม่ได้ดีกว่า มันแค่ออกฤทธิ์คนละแบบแก กาแฟเหมาะกับคนที่ต้องการใช้พลังงานทันที แต่มันก็อยู่ได้แป๊บหนึ่งโอเคเรียบร้อย ไม่มีช็อตกัน ไม่หรอก คุณลืมจำจำเนื้อไม่ได้ ปุกป่าฝ่าดงไปหากาแฟต่อ กาแฟของฉัน อยากลองไอ้ปืนเนี้ย แม่งยิงทีสามนัดเลยว่ะ ปืนอะไรวะเนี่ย ก็หาคาบนกฉัน เอ๊ะไอ้สนุกเมื่อกี้ทำไมฉันไม่เอาเก็บไปล่ะ ร้านกาแฟ ร้านกาแฟ ร้านกาแฟอยู่ไหน มันจะปีนขึ้นมาปะวะ อ้าว เขาลงไปแล้วอะ หาความเป็นร้านกาแฟไม่เจอเลย อุ้ยตาย เดี๋ยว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  หาทางกลับฝั่งนู้นก่อน โอเค กลับก่อน ขอนอนก่อนแป๊บหนึ่ง อ่ะ
All gone.
พังพังหมดทุกอย่างหายไปหมดแค่เพียงชั่วพริบตาอะไร
All gone in a heartbeat.
นะ
Excuse me? Would you look at me, friend, and think,
อ๋อโอเค โอเค
that man is a success? No?
อืม อืม รับฟังคุณอีกรอบก็ได้ฮะ
Blame you, but I am. You see, I was. Almost every gasoline station in Harran, I owned.
ปั๊มน้ำมันทุกแห่ง ใน อ๋อ อันนี้เขาเป็นเจ้าของปั๊ม น้ำมัน
And when they announced the
แถมประกาศว่าเป็นเจ้าภาพ Global Athletics Game มันก็ควรจะ
Athletics Games, it was supposed to be like,
เหมือนปูนหล่นทับแล้วนะ
like a windfall, like winning the lottery.
เหมือนถูกหวย นั่นแหละ
That didn't work out, huh?
สุดท้ายก็ตกอับสินะ
Well, look around you.
มองไปรอบๆสิ คุณคิดว่าไง
What do you think? Huh?
ฮารานเป็นที่ที่ น่าอยู่นะ
Harran is a decent place to live.
อาจจะล้า หลังไปบ้าง แต่เราก็พออยู่กัน
Maybe a little backward in some ways, but we got by.
ได้
Then
จากนั้นเราก็ได้เป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬา
for the games.
โอ้ พวกนั้นสัญญากับเราว่า
Promises they made us.
ไว้เยอะแยะเลยอะ คนธรรมดาจะร่ำรวย
Average citizens were supposed to become wealthy, and the wealthy, well,
ส่วนคนรวย เราจะได้ เป็นราชา
we were supposed to become kings.
แต่ผมก็ไม่ได้เป็นราชา ความฝันทั้งหมดที่เรามีแผนที่
All the dreams we had,
วางไว้ทั้งหมดหายไปในชั่วพริบตา ไม่ช้า
gone in the blink of an eye.
แค่นักธุรกิจที่
And it wasn't just successful entrepreneurs either.
ประสบความสำเร็จเท่านั้น ไม่ใช่แค่นั้น
The government filled all our heads with
รัฐบาลก็ให้ ความหวังกับเราไว้มากมาย
golden promises.
คุณเป็นคนเช็ดกระจก
Are you a window washer?
ช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือคนลอกท่อล่ะ
An appliance repairman? A ditch digger? The games will transform your lives. Your world will change. Yes, our world changed.
การแข่งขันน่าจะเปลี่ยนชีวิตของคุณ
Sure enough.
โลกของคุณจะเปลี่ยน ไป
Take a good look around you, friend.
มองไปรอบๆสิเพื่อน
You take a good look and you tell yourself,
มองให้ ดีๆแล้วบอกตัวเองว่า ฉันจะต้องยืนกับสิ่ง
I must appreciate what I have
ที่อยู่ตอนนี้ในที่แห่ง นี้
right now in this place, because it can all be
เพราะทุกอย่างอาจโดนเหยียบหยิบฉวยไปจากคุณ
snatched away from you in the time it takes to blink your eyes.
ในชั่วพริบตา มาให้เขาบ่นสัจธรรมให้เล่นๆ <laughs> ไปต่อ ฉันรู้นะฉันไม่ควรเดินตรงนี้แต่ โอ๊ย โอ้โห โอ้โห ตกใจหมด อืม ฉันตามหากาแฟอ่ะ พวกพี่เคยกินแล้วทิ้งไว้บ้างไหมครับ เอ Red Flower Cafe อ่า ที่นี่ก็เป็นคาเฟ่เว้ย คนไม่ได้ไม่ได้เครื่องคิดตังค์ ไม่มีบรา โนบราแถวนี้ ตำแหน่งนั้นคุ้นๆปะ คุ้นแหละที่ดูลงมาตอนนั้นไง อู้หู ขอบคุณสำหรับกาแฟครับ อ๋อ นี่คือจุดที่เขาโดดลงไปนี่เอง แล้วมันก็ยังอยู่ อะไรอ่ะ มีแค่นี้เหรอ ไป กลับไปตึกสูงกันดีกว่า เอาล่ะ เก็บกาแฟมาครบแล้ว ได้เวลาของมาส่งครับ
What the hell happened to that?
อ่ะกาแฟ
You are a lifesaver.
และเป็น ผู้ช่วย ชีวิตเมล็ดกาแฟพวกนี้นั้นอันตราย
Those coffee nuts are dangerous. They're basically volatiles that can talk.
โดยทั่วไปแล้วพวกจอมอหังการก็พูดได้
And they only talk about one thing.
แล้วพวกมันก็ พูดถึงสิ่งเดียวกัน อ้าว อะไรนะ <laughs> พวกนั้นก็ชอบกินกาแฟเหรอ <laughs> มิน่าทำไมมันดีจัง
Look who it is.
เอาล่ะ สำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อน เนี่ย แต่แต่ adios เดี๋ยวมี quest อะไรอีกปะ มีสอสีให้เด็ก แว่นตาสำรอง ชิ้นส่วน อิเล็กทรอนิกส์
See you in one piece.
สมุนไพรเครื่องหอม ผ้าพันแผลและยา แก๊ส ไฟแช็ก อืม
My man! So great you're here.
ยาแก้ปวด เข็มฉีดยา กูจะไปหาจากไหน ร้านหมอมีเหรอ แปลกๆ เออ ช่างมันเถอะ
Good to see you in one piece.
เออเออไปแล้วไปแล้ว adios มุมนี้ก็ได้วะ